เหนื่อยจนอยากพักงานหนักเงินน้อย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ หรือจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีกับงานที่เหนื่อยแล้วก็งานหนักเงินน้อยอะนะคะ ต้องแก้ไขอย่างไรบ้างคะ ท่านแนะนำนะคะครูไพ่ท่านแนะนำให้แก้ไขในเรื่องของทัศนคติของคุณเนาะบางทีในเรื่องของการทำงานนะคะด้วยความที่คุณมีความคิดที่ก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นเขา การพูดคุยกับหัวหน้าหรือผู้ร่วมงานเนี่ยจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ ด้วยความที่คุณเองอ่ะก็ มีความรู้ความสามารถสามารถจบงานทุกอย่างได้ด้วยตัวเองมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงดูแลตัวเองมาโดยตลอดแล้วก็ทำสำเร็จมาโดยตลอดด้วย ก็เลยค่อนข้างที่จะ เลือกเชื่อตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างหนึ่งเวลาคุยกับ คนอื่นๆใน ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจเจตนาของคุณเนาะ คุยกันไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ แต่งานของคุณจะประสบความสำเร็จนะซึ่งเป็นงานที่ต้อง ใส่ใจดูแล ทำทุกวันปล่อยไม่ได้เลยนะคะถึงจะประสบความสำเร็จ ถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้สามารถไปต่อได้นะคะเพียงแต่ว่าต้องปรับในเรื่องของทัศนคติ ความคิดอะไรต่างๆให้เราดาวลงมานิดนึงเนาะหรือไม่ก็ อธิบายให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราคิดอยู่มุมมองของเราเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์นี้แนวทางการแก้ไขโปรเจกต์นี้การดำเนินงานของโปรเจกต์นี้แบบนี้ค่ะก็จะช่วยได้นะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มนะคะว่าต้องอย่างไรต่อนะคะ เรื่องของ ผู้สนับสนุนในที่ทำงานเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือผู้ร่วมงานเขาก็จะให้ความร่วมมือและสนับสนุนดีนะคะต่อจากนี้นะยังไงก็ ขอให้ มีกำลังใจนะคะที่จะไปต่อคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะขออวยพรและเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ